สวัสดีชาวโลกชาวโลก1ตำบล1มหาวิทยาลัย ความรับผิดชอบของมอ.นะครับ
วันนี้ออกกล้องนะคะพี่ฟ้า
วันนี้ ก็ พามาชมแปลง
บอกว่า
กระถินยักษ์
พี่ฟ้ารับหน้าที่ในส่วนของรดน้ำแล้วก็เหมือนเข้าไปสัมภาษณ์ได้ไหมแบบ
จะ มีกิจกรรม คือจะทำคลิปนะครับตอนนี้ก็มาสมาชิกก็มารวมกันแล้ว
พี่ฟ้าแบบ
แบดบอยมาแล้วครับ
นี่เราก็พูดวัตถุประสงค์แล้วก็ บอกว่า องค์กรที่รับผิดชอบ
วันนี้น้องๆร่วมโครงการก็จะมาทำคลิปกันนะครับ เสนอ ผู้รับผิดชอบโครงการ
จะเข้ามาให้
มาในชุดขาวครับผ้าคลุมสีดำนะครับ สำหรับน้องๆอิสลาม ก็จะมาถ่ายทำกันที่หน้า บริษัทสงขลาไบโอพาวเวอร์นะครับจำกัด
มาไม่มากันนะ
ค่ะ มันเอาอยาก
ไม่อ่ะ
เห็นไหม
นี่ต่างคนต่างถ่ายกันนะฮะ
มันโยน
แต่ก็ตกลงใครกับของใครของปื้มไหม
น้องทะเลแบบอะไรกันทะเลทาบกบนนี่
อ๋อไม่บอกว่า
ไปดูเจ๊กอะ
ผมนายจักรรู้ที่
บักเด็กบักเด็กบักเด็ก
ไม่รู้ว่าหรือว่าเลขกันพูดเพราะว่ามันใช่
ไม่ แลกกันพูดว่าเนาะเพราะว่ามันซ้อนกันนะ
ชนะจังหวัดสงขลา
ค่ะพวกเราทั้งสองคนนะคะก็เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะก็รับบทเป็น และจะโยนอะไรให้เราออก
แล้วก็ในส่วนของโครงการหลัก
ตอนนี้กำลัง
อย่างไม้นะ
แนะนำนะครับแนะนำสถานที่เราเพาะกล้ากันอยู่
ได้ โอเคครับผมครับกำลัง
นะ มีอะไรสัญญาณกันล่ะทำมือ
ส่วนหน่วยงานที่รับผิดชอบในโครงการนะคะก็จะประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลขุนตัดหวาย
บริษัทสงขลา
ลุ้นแต่ลุ้นไลไป
ยากนะครับมันยาก
อย่าไปตัดให้เขาเทสไป
จะเสนอผลงานของเราให้มันดูเข้าใจง่ายและก็ชัดเจน
ไอ้ไรอ่ะมันจะตัดยากกว่าเพราะมันจะไม่มีขอบเขตของมัน
เหรอ
ต้องลองกันหลายๆครั้ง
เพราะนั้นสมมติเราพอมันไม่มีขอบเขตพอเราไล่อยู่เอา
คือเวลามันจะเกินไปใช่ไหม
ไม่คือมันเป็นช่วงที่แบบมันจะเป็นแบบลึกแล้วก็ลึกอ่ะภาพมันจะกระตุกเลย ใช่เพราะแบบถ้าแบบนี้ก็เป็นทัดทีเลยตัดต่อเราสามารถ
อันนี้มันไม่เป็น
เอาไว้นี่แม่นี่ให้ทอดเลยแม่ถ้าขึ้นช่องก่อนนะแม่ว่าตอนไหนนะ
อย่าว่าปะว่านะ
ปะหวานนะแต่ว่าให้ดีก็ตามอาจารย์ใช่ไหม
เพราะ ไม่ใช่เพราะว่าไหนๆมันต้องถอนถ้าเหลือกถอนแล้วตอนนี้
บอกว่า
เราก็ไม่ต้องนับลายหน
ดุนมาสร้างบ้านนี้ก่อน
ก็ยังไงมันขึ้นอยู่แล้วแหละตอนนี้ครับผม
เอา
เจอของป่าซักงั้น จะพาไปถามว่า ขั้นตอน
เดี๋ยวใกล้
จะพาไปทำในเรื่อง
บ้านไหนผ้าคลุมอ่ะ
การสร้างโรงเรือนน่ะ บอกว่าเอามึงขึ้นมาก่อนเร็วการสร้างโรงเรือนว่า
ฮะ อ๋อคือเอาย่าแบบว่า
จะเข้าในหลักไอการสร้างโรง
เอาย่า
อย่า
เรือนจะ
เอาค่ะ
ไปเลยครับกำนันฮาม
เข้ายังไง
เอาอยากจะทำแบบในเรื่องของว่าอะไรนะ เรามาดูรูปแบบของโรงเรียนกันดีกว่าว่าเป็นรูปแบบเป็นยังไงนะครับอะไรแบบนี้คือจะไล่ไปเลยว่ามาเล็กก็ใครปะเนี่ยก็ถึงไงถึงก็มาปุ๊บ
เออ เราก็มาถามผู้รู้
อ๋อไม่ถึงเราก็ว่าอ๋อย่าเราจะมีคน
ครับ